ดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนมากินป่นปลาทูนำกันเด้อพี่น้อง ป่นปลาทู กับขนมจีน ป่นปลาทูกับขนมจีนพี่น้อง ป่นปลาทูยั่วๆเลย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยกว่า มันก็เป็นไข่ต้ม มันเป็นไอ้นั่นไหม โอ้ย กระเด็นเข้าตาค่อย ลายคนเว้ย อันนี้ดอกแค กวางตุ้ง นั่น มันแข็ง แข็งหลายก็กินบ่ได้พี่น้อง ป่นปลาทูซดน้ำได้ ทำพอดีบ่เค็มหลาย ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบคลิปแหน่เด้อพี่น้องป้องปาย เบิ่งคลิปยายแก้วให้จบคลิปแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจกันจ้ะ ดอกแค ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย